ที่อยุธยาเนี่ยก็จะมีวัดใหญ่ๆหลายวัดเลยด้วยค่ะ
โอ้เยอะครับ
ประชาชนทั่วไปก็ชอบที่จะไปสักการะเพราะว่ามีความเป็นไทยมากๆวัดใหญ่ชัยมงคลก็ด้วยค่ะเขาได้มีการจัด
ครับ
Big Cleaning Day นะคะพ่นยาฆ่าเชื้อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนค่ะ โดยที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะพระครูสิริชัยมงคลเจ้าอาวาสวัดใหญ่ชัยมงคลก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจนำรถฉีดพ่นละอองน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ค่ะนี่อย่างในภาพแหละนะคะเพื่อความมั่นใจมาทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อทั่วบริเวณทั้งภายนอกและภายในวัดค่ะรวมถึงภายในโบสถ์ด้วยจุดที่มีประชาชนเข้ามาสักการะบูชาพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานภายในวัดเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะและประชาชนทั่วไปก่อนที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเนื่องจากทางวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะได้มีการพบว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้เข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดก็เลยมีประกาศปิดและเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเป็นเวลา 14 วันเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 22 เมษายนค่ะเพื่อปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะและคำสั่งของคณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างเคร่งครัดค่ะโดยจัดจุดคัดกรองให้เข้าออกทางเดียวที่บริเวณหน้าวัดทุกคนต้องเว้นระยะห่างสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยตลอดเวลาลงทะเบียนสแกนวัดอุณหภูมิและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งทางวัดได้จัดเตรียมไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนทุกคนเพื่อปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ